สวัสดีครับ วันนี้แอดพนาชาแนลพามาเยี่ยมชมของเก่าเก็บที่เก็บมาชั่วอายุของพนาชาแนลนะครับ ก็จะมีในด้านเหรียญกษาปณ์ต่างๆ ตามยุคตามสมัย โดยเฉพาะของรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เก้านะครับ และพระเหรียญต่างๆนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยพวกสแตมป์ไทยเรานะครับ อายุประมาณร้อยร้อยปีนะครับ เก็บมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้น ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นมานะครับผม ถึงปัจจุบันนะครับผม ก็มาเยี่ยมชมของเก่าเก็บที่พนาชาแนลเก็บสะสมมานะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็สนใจก็เดี๋ยวพนาจะทำเป็นช็อตๆเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ตามตามมานะครับ วันนี้เรามาดูภาพรวมของเก่าเก็บบ้านพนาชาแนลนะครับ วันนี้เปิดกุของเก่าแก่นะครับ ให้ เอฟ ซี พนาชาแนลได้เยี่ยมชมกันนะครับ โดยเฉพาะนะครับ รูปภาพสแตมป์ไทยเหล่าตอนในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าภูมิพลอดุลยเดชครับ ออกผนวดภาพนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆครับพนาก็เพิ่งมาเปิดเจอครับ ภาพผนวดสแตมป์ไทยบันทึกไว้ครับ สวยงามมากๆครับ ก็ติดตามกันได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีเอฟซี พนาชาแนลทุกท่านนะครับผม วันนี้พนามาเปิดกรุนะครับกรุสองของสะสมเก่าเก็บจากสมัยเรียนอยู่มัธยมปลายนะครับ ก็สี่สิบกว่าปีมาแล้วครับที่สะสม ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ต่างๆของประเทศไทยเราครับ ในยุคในสมัยรัชกาลที่ห้าหรือยุคสมัยรัชกาลที่เก้านะครับผม แล้วก็ในด้านสแตมนะครับ สแตมที่สะสมมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับ เพราะพนาพนาเป็นคนที่ชอบสะสมของเก่านะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูของเก่าเก็บของพนาชาแนลกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดกุกันนะครับ เปิดกุกันนะครับเนาะบ้อมนะครับ ครับ เปิดกุครับ ด้านนี้ก็จะเป็น <coughs> เหรียญเก่าเก็บต่างๆนะครับ ที่พนาเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ตั้งแต่สมัยรุ่นๆนะครับ เหรียญทุกอย่างมีหมดนะครับ นี่เหรียญพระพี่นางเธอนะครับ ครับมีหมดนะครับ เหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่ห้านะครับ ที่พนา สะสมมานะครับ วันนี้พนาจะเปิดให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับเนาะใครสนใจก็ทักทายมาทางแอดพนาชาแนล แปดสี่เก้าหนึ่งได้นะครับ ว่าเป็นไงเดี๋ยวใต้ลิงก์เดี๋ยวพนาจะให้ข้อมูล ลิงก์วางให้อีกทีนะครับ ว่าใครสนใจยังไงครับ อันนี้ก็เหรียญเก่าเก็บนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบงค์นะครับ แบงค์ที่ระลึกของประเทศไทยต่างๆ ที่เราเคยใช้มานะครับ ในยุคในสมัยรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะหายากทุกวันนะครับ สมัยนี้ครับเนาะ ก็เป็นด้านเหรียญกษาปณ์ต่างๆครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ใครเคยเห็นไหมครับเหรียญยี่สิบบาทนะครับ นี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่พนาสะสมไว้นะครับ ต่างๆครับมาดูครับ เก็บไว้นะครับ นานมากครับนานมากครับ เก็บตลอดอายุของพนาเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็พามาเยี่ยมชมนะครับเนาะพามาเยี่ยมชมนะครับ ก็เหรียญที่ระลึกในการแข่งขันเอเชียนเกมบ้าง ซีเกมบ้างครับเนาะ เราเหรียญเนื่องในโอกาสต่างๆของ พระมหากษัตริย์ไทยเรานะครับ มีทุกอย่างครับที่พนาเก็บไว้ตลอดอายุของพนานะครับ อันนี้ก็มาประมาณเก็บมาประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วครับ ครับเก็บไว้นะครับ ตั้งใจก็ว่าเก็บไว้ให้ลูกดูนะครับ ว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะครับเนาะ ที่ประเทศไทยเรามี เหรียญต่างๆ แบบนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเหรียญหรือว่าจะเป็นเหรียญของรัชกาลที่ห้านะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญใน วันสำคัญสำคัญของประเทศไทยเราครับ ประมาณนี้ครับเนาะ เนี่ยครับ เหรียญครุฑอะไรที่หายากนี่พนาเก็บไว้หมดนะครับผม วันนี้เรามาดูกันประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านสแตมป์นะครับ เดี๋ยวสแตมป์ นะครับในด้านสแตมป์นะครับ อันนี้จะด้านสแตมป์นะครับ นี่สแตมป์นะครับ สแตมป์นี่ก็เก็บมาตั้งแต่ม สี่ นะครับม สาม ได้ซ้ำครับพนาเก็บอยู่ประมาณ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประมาณนั้นนะครับเนาะสแตมป์ต่างๆ ยุคสแตมป์ดวงละ ห้าสิบตังค์นะครับ ดวงสแตมป์ดวงละห้าสิบตังค์ตอนนี้ก็ห้าบาทหกบาทไปครับเนาะสแตมป์ยุคก่อนๆนะครับเราสแตมป์ ที่ระลึกต่างๆครับเนาะที่ระลึกต่างๆครับที่ รัฐบาลไทยเราหรือว่าทาง ไปรษณีย์ไทยเรานะครับ ที่ จัดทำขึ้นมาไปเทียบที่ระลึกเนื่องในโอกาสต่างๆ ครับนี่คือดวงสแตมป์ต่างๆ ครับเนาะ สะสมไว้นะครับ จะเก็บไปเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ มีความเก่าของความเก่าแก่ครับ กระดาษรองก็จะมีไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวันสำคัญต่างๆ ของที่ทางไปรษณีย์ไทยเราได้เก็บสะสมไว้ในดวงสแตมป์นะครับ อันนี้นะครับ นี่คือความเก่าแก่ของไปรษณีย์ไทยเราครับ เป็นไงครับ ตามดู ครับว่าเป็นไงครับสแตมป์สวยงามมากครับสแตมป์แต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้จะหาชมได้ยากมากครับ ในส่วนของสแตมป์ แบบนี้นะครับดูกันครับเนาะ ความสวยงามมากๆนะครับ นี่สแตมป์ไทยเรา ในยุคต่างๆครับเนาะครับ อันนี้ก็ในวันสำคัญสำคัญนะครับเนาะ ครับ ให้ดูกันคร่าวๆกันครับเนาะเดี๋ยวพนาจะเจาะลึกแต่ละดวง เราจะค้นประวัติ ในการ ที่เกิดขึ้นสแตมป์ของแต่ละอย่างแต่ละดวงมาให้ เอฟ ซี พนา ดูอีกทีหนึ่งนะครับนะว่าเป็นยังไงครับเนาะในส่วนของสแตมป์ต่างๆครับนะสแตมป์ต่างๆที่ พนาสะสมไว้นะครับอันนี้ก็เป็นบางส่วนนะครับเนาะเป็นบางส่วนนะครับ เป็นบางส่วนของสแตมป์ ต่างๆตรงนี้นะครับ ซึ่ง เมื่อกี้พนาเห็นอยู่ดวงหนึ่งถูกตรงใจมากคือสแตมป์ดวงนี้ครับดวงนี้ โอ้ตรงนี้พนาเก็บมาตั้งนานพนายังไม่รู้เลยนะครับว่าสแตมป์ตรงนี้มีที่พนาด้วยนะครับ ก็เป็นของหายากเนาะครับเนาะสแตมป์ตรงนี้เป็นสแตมป์ที่ระลึก รัชกาลที่เก้าเราออกผนวดนะครับออกผนวดคือออกบวชนั่นเองครับอันนี้นะครับโอ้โหสวยงามมากครับ ท่านทรง ทรงชุดชุดคลุมนะครับชุดนาคครับเนาะชุดนาคสีขาวครับชุดนาคสีขาว อันนี้ถ้านับอายุของท่านก็คงประมาณ ครบบวชก็คงประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะสแตมป์ตรงนี้ก็ ก็คงจะอยู่อายุประมาณ ร้อยกว่าปีขึ้นมาได้ครับสแตมป์ตรงนี้เนาะครับเนาะ สำหรับสแตมป์ตรงนี้นะครับ นี่ใจมากครับสแตมป์ตรงนี้นะครับสำหรับสแตมป์ที่ว่า ในหลวงผนวกองค์นี้นะครับโอ้สวยงามมากครับสแตมป์ตรงนี้นะครับสวยงามมากๆครับผม ก็มีเสียงรบกวนหน่อยครับเนาะธรรมดาของการขึ้นเวทีครับเนาะเสียงเป็ดเสียงไก่เนาะ เสียงคนข้างๆบ้านนะครับก็เราอยู่ในชุมชนนะครับมันก็มีบ้างนะครับเนาะ ก็วันนี้พนาก็พามาเยี่ยมชมของเก่าเก็บของพนาก็ประมาณนี้นะครับส่วนด้านโน้นก็จะเป็น พระเครื่องต่างๆครับเนาะพระเครื่องต่างๆที่พนาเก็บไว้นะครับเป็นหีบเป็นห่อเยอะแยะไปหมดนะครับ อยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ก็สนใจก็ทัก แอดไลน์ทักแท็กลิงก์มาทางด้านล่างของนี้ได้นะครับว่าเป็นยังไงครับเนาะก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามพนามานะครับถ้าอยากจะเยี่ยมชมเจาะลึกสแตมป์หรือเหรียญกษาปณ์ที่พนาจะ ยกขึ้นมาเป็นชุดๆนั่นจะให้ดูอีกทีหนึ่งใน อี พี สอง อี พี สาม และ อี พี ต่อๆไปนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดพนาชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับผม